สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ADDMOSS Channel นะครับและคลิปวิดีโอในวันนี้ครับ เราจะพาพี่ๆทุกคนนะครับเข้ามารับชมไททันรุ่นยกสูงกันบ้างนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยจะเป็น S-Limited นะครับผลิตออกมา สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกเลยก็จะเป็นเกียร์ manual นะฮะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับสองแบบให้พี่ๆได้เลือกใช้งานนะครับ ก็ทั้ง สอง รุ่นนี้นะฮะราคาจะปรับเพิ่มนะครับมาจากตัว GLS นะครับเพราะฉะนั้นนะครับราคาตัวเกียร์ manual นะครับจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพิ่มจากตัวเก่ามาเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนเกียร์ออโต้ของเราครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับก็จะเพิ่มจากตัวเก่าเนี่ยมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวเก่าจะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะมาดูกันว่าในรุ่นนี้ครับมีอุปกรณ์อะไรที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะฮะและก่อนที่จะไปรับชมในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อ จะได้ไม่พลาดนะครับในคลิปวิดีโอถัดไปเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับผมและอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมมาภายนอกนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละอย่างเลยนะครับก็เริ่มต้นตัวแรกนะก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงแบบนี้นะครับเท่ากับว่าไททันคันนี้ครับจะเป็นรุ่นแรกเลยที่มีการติดลวดลายสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงนะฮะเป็นรุ่นแรกเลยของ Mitsubishi นะครับแล้วก็กระจังหน้าตัวนี้เป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวโมเดลใหม่ของไททันทุกรุ่นเลยเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าดำเงานะครับตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นดำเงารวมถึงมือเปิดนะครับแล้วก็ที่เปิดฝาท้ายกระบะด้วยจะเป็นดำเงาทั้งหมดเลยเพราะนั้นที่เพิ่มเข้ามาอีกจุดหนึ่งเลยก็คือจะเป็นตัว ชุดแต่งใต้กันชนหน้าเดิมทีเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนใหม่ให้เป็นสีแดงเข้ากับตัวสติกเกอร์ที่ตกแต่งลวดลายภายนอกเข้ามานะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างด้านข้างตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวเกียร์ manual เนี่ยเดิมทีจะเป็นล้อแม็กสิบเจ็ดในรุ่น GLS นะครับแต่ว่าพอเป็นตัว S-Limited แล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นแม็กสิบแปดให้เลยนะครับมาจากโรงงานแบบนี้นะครับเหมือนกับเกียร์ออโต้เลยนะครับเป็นแม็กสิบแปดเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่ด้านข้างตัวรถนะฮะจะติดสติกเกอร์นะครับแล้วก็จะมีตัวอักษร Mitsubishi นะครับแล้วก็ตัวเลขศูนย์หนึ่ง นะครับยาวไปถึงช่วงท้ายกระบะเลยด้านหลังนะครับก็จะติดสลับแบบนี้นะครับรวมถึงตัวบันไดข้างด้วยนะฮะ ทีนี้ ก็จะเป็นชุดตกแต่งภายนอกที่คันนี้ได้เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างครับเดี๋ยวตามไปดูเลยแล้วสำหรับภายในคันนี้นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาตอนนี้เลยเนี่ยก็จะเป็นตัวด้ายเย็บที่เป็นสีแดงนะครับ ดูเหมือนว่าคอนเซปต์ตัวนี้นะจะเป็น สีแดงเป็นหลักนะครับเพราะว่าด้ายเย็บต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับแผงประตูด้านข้างนะหรือว่าตัวหัวเกียร์เองก็ตามเนี่ยจะเป็นด้ายเย็บสีแดงทั้งหมดเลยนะและที่พิเศษสำหรับคันนี้เลยนะครับ เขาจะได้เป็น เบาะไฟฟ้านะที่คนขับนะครับ ซึ่งตัวนี้จะสามารถปรับได้ แปด ทิศทางนะครับ ก็ทำให้การขับขี่ของผู้ใช้งานเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ขับได้นานขึ้นไม่เมื่อยล้าในการขับขี่นะฮะ และอีกจุดหนึ่งเลยที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นตัว cruise control นะครับที่เพิ่มให้ทั้งเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่า เอ่อ จี แอล เอส ที่นำมาแต่งเป็นเอ่อ S-Limited คันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเอ่อ รถกระบะไทรทัน สี่ ประตูยกสูงนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ น้ำขังในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยคันนี้ก็ลุยได้สบายนะครับ แล้วก็แถมยังได้เบาะหนังด้วยนะครับ ให้ลูกค้าไปใช้งานนะครับ ฟังก์ชันที่มีเนี่ยก็จะเป็นตัวจอทัชสกรีนด้านหน้านะ ระบบ ปรับอุณหภูมิออโต้นะครับ แล้วก็ตัวจอทัชสกรีนเนี่ยก็ยังมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นนะครับ กันอีกทีหนึ่งครับว่าคันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรให้กับลูกค้าบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยผมแล้วก็มาอยู่กันช่วงท้ายของคลิปวิดีโอในวันนี้แล้วนะครับ ก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับที่นำมาฝากพี่ๆทุกคนเลยเนี่ยตัวแรกเลยนะครับ เราทำดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ manual นะครับแล้วก็ ถ้าใครที่ชอบในส่วนของดอกเบี้ยต่ำนะครับ ตอนนี้เรามีมาฝากกันอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับกำลังมองหากระบะยกสูงอยู่นะผมบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พี่ๆทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าแต่งมาจากโรงงานเลย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่ติดมาก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่ ต้องการดูก็อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามด้านล่างได้นะครับ ผมจะทิ้ง Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ ถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็ก่อนจากกันไปวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ และคลิปหน้านะครับเราจะมารีวิวรุ่นไหนให้พี่ๆได้ดูเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ